ตอนนี้นะคะมาถึงที่บริเวณ living area กันบ้างดีกว่า
ครับ
ครับ
นะคะ อยากให้ห้องดูกว้างขึ้นนะคะวุ้นว่าพี่หนึ่งเนี่ยทุบ
อืม
ครับ
ผนังออกไปเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยว
อ่า
อืม
วุ้นเปลี่ยนให้นะคะระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ทำเป็นกระจกลวดอย่างที่พี่ตุ้มเคยบอกนะคะก็ทำเป็นบานหมุนนะคะ
ครับ
หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ
ครับ
อ่า
ครับ
ก็เพิ่มความเก๋มากขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ครับอืม
ครับผมมาต่อกันที่ผนังนะครับผนังผมยังขอดึงมาจากตรงหน้าบ้านเลยนะฮะเป็นอิฐโชแนลแปะไว้แปะไว้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแบบนี้นะครับห้องนั่งเล่นมันต้องมีความสวยหน่อยนะครับเราเลยต้องมีการจบนะครับตัวจบเนี่ยนะครับปกติเราใช้บัวแต่ของพี่หนึ่งเนี่ยผมว่ามันไม่ต้องบัวหรอกจินตนาการมันมาผมว่าเอาแค่เสมือนกับบัวคือ
อ่า อ่าฮะครับ อ่า
paint เอา
paint เอาก็พอ
paint เป็นลายบัวคลาสสิกนะครับผมจะได้ความเป็น
ใช่ครับ
loft และก็คลาสสิกอยู่ในผนังชิ้นนี้เลย
ผนังตอนบนเนี่ยยังว่างอยู่นะครับ
ครับ
เราอาจจะต่อเป็นกล่องขึ้นมาทำขึ้นมาหลาย
อืม
ๆ ขนาดนะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยแทนที่ของความเป็นรูปภาพ และอย่าลืมนะครับว่าเฟอร์นิเจอร์ในเซตเนี่ยบางทีอาจจะไม่ต้องเข้าเซตกันมากก็ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
เลือกมาแบบเหมือนกับเฟอร์นิเจอร์เก่าอะครับ
ครับผม
สไตล์ออกเป็นสแกนดิเนเวียนก็ได้
ค่ะ
อ๋อ
หุ้มผ้าใหม่หุ้มหนังใหม่นะครับ
ครับ
อืม
เฉด
อืมน้องวุ้นตอนนี้เนื่องจากเราเปิดห้องใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้คือกำแพงที่หายไปแล้วแล้วตอนนี้เราจะวางทีวียังไงอ่ะ
ใช่ โอ้ยไม่มีปัญหาเลยค่ะพี่อันนี้จะทำให้ห้องพี่เท่กว่าเดิมเลยนะ
อือฮึ
อ่า
คะเราแขวนทีวีไว้บนเพดานเลยนะคะ
ครับ อ่า
อ่า
อันนี้ก็จะทำให้เราดูทีวีได้หลายมุมด้วยนะคะ
อ่าหมุนได้
อ่า
ก็ทำให้
ปรับระดับปรับปรับทิศได้ใช่ไหมฮะ
หมุนได้หมุนได้ค่ะ
ใช่ มาดูการตกแต่งภายในห้องนอนกันบ้างนะครับ
ครับ
พื้นเดิมเนี่ยที่เป็นไม้เนี่ยพี่ตุ้มเก็บเอาไว้เลยเพราะว่ามันยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ
อือฮึ ครับ
ยังไม่ต้องเปลี่ยนมันนะครับตกแต่งผนังดีกว่านะครับใช้ลักษณะของอิฐโชแนลนะครับที่เป็น
อ่า ครับ อ่า
texture เนี่ยรามเข้ามานะครับ
ครับ
ฮะ
ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เกิดเพิ่มพื้นผิวที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
อืม
และบริเวณทางหัวเตียงเนี่ยอาจจะต้องลักษณะเป็นการยื่นออกมานะเป็นเหมือนกล่องไฟนะครับ
ครับ ครับ
เวลาเปิดไฟตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเป็น indirect light นะครับแล้วมัน
อืม
อ่าฮะ
ทำให้ผนังเราเนี่ยสวยขึ้นด้วยครับ
ครับ
อืมส่วนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
ที่พี่หนึ่งเลือกมาเนี่ยนะคะเราก็มาจัดวางได้เลยตรงนี้นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเตียงนะคะ
อืม
มี side table นะคะ
อ่า
แล้วก็มีโคมไฟด้วยนะคะ
ครับ
ทุกอย่างลงตัวมากเลยค่ะ
อ่า
อืม
ครับ
ส่วนตอนนี้นะครับทั้งห้องก็กลายเป็นห้องแนวคลาสสิก loft นะครับอย่างที่หนึ่งต้องการแล้วนะครับไปดูกันดีกว่าว่าภาพรวมทั้งหมดนะครับห้องจะออกมาเป็นแบบไหนครับ
ครับ
มาที่ทิปแรกกันนะครับบริเวณของไอซ์แลนด์ของพี่หนึ่งเนี่ยแหละครับผมมีทิปเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นบริเวณด้านหัวนะครับเราก็เป็นที่เก็บจานนะครับคือเรา
ครับ อืม อืม
ค่ะ
เจาะช่องพอดีกับจานกับช้อนกับอะไรต่างๆนะครับเพื่อจะได้เก็บอย่างพอดีแล้วก็สวยงามนะครับ
อืม
ต่อมาครับบริเวณของลิ้นชักนะครับผมก็ทำให้มันเปิดได้สองด้านจะได้ใช้งานได้อย่างเต็มที่อย่างสะดวกทั้งสองฝั่งด้วยครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทิปต่อมานะคะคน
ค่ะ
ครับ
เก๋ๆคนเป็นศิลปินอย่าง
ครับ
ย่า
เราเนี่ยอย่างเรา
แต่มันจะธรรมดาไม่ได้
ยิงเราเรา
ธรรมดาไม่ได้นะคะ ต้องทำให้ห้องมีสีสันนิดนึงนะ
ครับ
ค่ะ
คะโดยการทำเป็นสติกเกอร์นะคะ
อ่า
หรือว่าจะ paint ลายลงไปก็ได้นะคะเป็นลายเก๋ๆหรือว่าเป็นลายเป็นสไตล์ที่เราชอบก็ได้
ครับ
ตอนนี้ห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็น
ครับ
ครับ
ไงบ้างคะพี่หนึ่งชอบไหมคะ
ถูกใจมากเลยครับเพราะรู้สึกว่ามันโรแมนติกกว่าเก่า
อืม
อือฮึ
เยอะเลย
และตอนนี้นะคะ
ครับ
ถ้าใครมีปัญหาในการจัดเก็บของเข้ามุมเนี่ยนะคะวุ้นมีอุปกรณ์ดีๆจาก
ครับ
Home Decorative Product มาฝากค่ะ
ค่ะ
ครับ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราตัดสินใจเลือกอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆก็คงเป็นเพราะความสะดวกสบายและความปลอดภัยเมื่อใช้งานรวมไปถึงลูกเล่นของดีไซน์ที่ทำให้ความสวยงามและสนองตอบกับการใช้งานอย่างสูงสุดนะครับ อุปกรณ์ตะกร้าตะแกรงสำหรับชุดครัว Cast Bomber จาก Home Decorative Products อีกหนึ่งคุณภาพมาตรฐานจากประเทศเยอรมนี ทุกชิ้นงานผ่านกระบวนการการชุบอย่างพิถีพิถันถึงสี่ขั้นตอนเชียวนะครับได้แก่การชุบนิกเกิลแปดไมครอนเพื่อป้องกันการเกิดสนิมชุบทองแดงยี่สิบห้าไมครอนเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและชุบนิกเกิลขัดเงาสิบสองไมครอนเพื่อเคลือบผิวให้เนียนเรียบ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับชุบโครเมียมหนึ่งไมครอนเพื่อเพิ่มความเงางาม ชุดอุปกรณ์เลอมังถาดเข้ามุมสำหรับตู้ล่างที่โดดเด่นทั้งดีไซน์และลูกเล่นการใช้งานจากการการันตีด้านการออกแบบด้วยรางวัล Red Dot Design Award ครับ ด้วยรูปทรงตัวถาดที่ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับการเลี้ยวเข้ามุมชุดอุปกรณ์จึงสามารถเลื่อนออกและเก็บซ่อนเข้าไปจนถึงมุมในสุดช่วยให้พื้นที่ที่ถูกจำกัดเพียงเล็กน้อยเกิดการใช้งานได้อย่างสูงสุดตัวถาดมีสองชั้นแยกออกจากกันอย่างอิสระชุดอุปกรณ์เลอมังเหมาะกับตู้ล่างชนิดบานเปิดที่มีหน้าบานกว้างห้าร้อยมิลลิเมตรตัวถาดมีให้เลือกทั้งแบบชุดที่เลื่อนออกด้านซ้ายและชุดที่เลื่อนออกด้านขวาครับความโดดเด่นของตัวถาดที่พิเศษสุดก็คือการเคลือบสารผิวกันลื่น Arena Plus Arena Plus เป็นสารเคลือบหน้าพื้นผิวสำเร็จรูปชนิดพิเศษสำหรับตะกร้าตะแกรงช่วยป้องกันการลื่นไหลตกกระแทกของภาชนะและยังช่วยให้พื้นถาดทำความสะอาดได้ง่าย Arena Plus จะไม่ทิ้งสารตกค้างและมีอายุการใช้งานยาวนานถึงสิบปีเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องการจัดเก็บของเข้ามุมเนี่ยปัญหาก็จะหมดไปแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณอุปกรณ์ดีๆจาก
ครับ เคลียร์เลย
Home Decorative Product ด้วยนะคะ
ครับ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะ
อือฮึ
ที่ให้เกียรติมาในรายการนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
อย่าลืมกลับไปแต่งจริงๆนะคะพี่แต่ก่อนจะจากกันไปค่ะวุ้นมีของที่ระลึกมามอบให้ด้วยนะ
ครับ
อ๋อขอบคุณ
นี่
คะสำหรับนิตยสาร
มากครับ
InCity จาก เอ พี นะคะอัปเดตโครงการคอนโดใหม่ๆได้เลยนะคะ
ครับ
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 ถ้าอยากได้ก็ติดต่อไปได้ที่ฝ่ายสื่อสารการตลาดนะคะศูนย์
ครับ
สอง สอง หก หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง แปด ถึง สองสอง ต่อ สามหนึ่งศูนย์ นะคะ
ครับ
และนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีนี่เลยค่ะ Rhythm นั่นเองนะคะซึ่งไม่ใช่นิตยสารนะคะจริงๆเป็นที่ที่เราอยู่ตอนนี้นั่นเองเก๋มากๆเลย
ครับ ครับ ใช่
ครับ
นะคะเป็นโครงการใหม่จาก เอ พี ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแฟชั่นคอนโดมิเนียมนะครับ
อืม ใช่แล้ว
อ่า
ครับ
Rhythm รัชดาห้วยขวางนะคะ
ครับ
ครับ
และก็ขอมอบให้ด้วยนะคะเปิดดูข้าง
ครับ
นี่
ในได้เลยนะคะมี
สวย
สวยนะครับ
สวยๆเลยนะครับ
มาก
ภาพต่างๆนะคะอย่างที่พี่ตุ้มบอกเป็นแฟชั่น
มีห้องเจ๋งๆเต็มเลยนะฮะ
อืมอ่า
สไตล์
อ่าฮะ
นี่ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
ครับมาถึงคำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าเฟอร์นิเจอร์เก๋ๆนะครับที่พี่หนึ่งณรงค์วิทย์ไปเลือกมาเนี่ยเลือกมาจาก
ครับ
เอส บี Design Square สาขาไหนครับ
ครับ
ข้อ A นะครับเป็นที่สาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับชั้นสี่แล้วก็ชั้นห้ามีสองชั้นเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับใหญ่โตมากๆส่วนอีกหนึ่งที่นะครับข้อ B ครับที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามนะครับลองทายมาดูแล้วกันนะครับรู้แล้วก็พิมพ์
ครับ
A หรือ B ส่งมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์ ของรางวัลของเราครับนี่
อืมเป็นไรครับ
นี่แล้วครับ
เก็บไว้ได้ไง
โอ้โหเป็น
Gift Voucher นะครับ หนึ่งพัน บาทซื้ออะไรก็ได้ที่ เอส บี Design Square ครับอยากได้ก็รีบส่งเข้ามาแล้วกันนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะจาก
ครับ
ครับ
Dorothy Perkins แล้วก็ Guess ค่ะส่วนสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นะคะก็ที่
ครับ
Rhythm รัชดาห้วยขวางค่ะ
ใช่ครับผมแล้วใครที่อยากจะดูนะครับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ร้องเพลงสดๆในรายการเราย้อนหลังนะครับหรือว่าดู trick ต่างๆของรายการเรานะครับก็เข้าไปได้ที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี ซี มีเดียไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับแล้วขอเกริ่นอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์หน้านะครับ
อืม
แขกรับเชิญของเรานะครับเป็นกูรูด้านเครื่องประดับเพชรพลอยนะครับ
แฟชั่น
ครับ
หรือเป็นด้านแฟชั่นต่างๆนั่นคือพี่เก๋ชลดาเอง music มา
พอแล้ว
และสำหรับวันนี้นะครับรายการ SHOWROOM หมดเวลาแล้วนะครับพบกับเราได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับ โอ้ยยังไม่หยุดยังไม่หยุด